อืม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้พ่อใหญ่หลอง พาลูกพาหลานมากิน ซอยจุเนี่ยทั้ง ซกเล็กว่าซั่นว่าซกเล็กบ่มีเลือดหรอก
ตกเล็กบ่
บ่ได้กินดนแล้วพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะลุงตกเล็กบ่
แม่น ซกเล็กไอ้ เพิ่นว่าเกือบต้มนะ
อ๋อ
เพิ่นว่าเกือบต้ม เอาผักแก้มเขาอยู่ใส่
นั่นเด้
นี่เด้เนี่ย
โอ้ยสลัดก็บ่ได้เอามาบ้าน
ครับครับเอาเลยครับนี่
อยู่ในเฮือนพุ่น ว่าละตัวในตู้เย็นพุ่น
มีฮอดบักลิ้นใหม่ครับ
เอายก
มีฮอดหอมต้น
ให้มันเป๊ก
แม่นยกกันเบิ่ง
ทุกอย่าง
จากเป๊ก
บ่มีไม้เผาก็มีบ่เผาก็มีเนี่ย
ครับ มักเผามักบ่เผา
โอ้ยอ่อนๆคนละแก่
เอา นี่เด้อครับพี่น้อง
หลานชายตะบ่รอเนี่ยมากินข้าวน้ำมื้อนี่
เด้อบังครับพี่น้องครับโอ้ย
โอ้ยเนาะ
น้ำจะเป็กก่อนครับ
โอแก่บ่ เอาลองดูเป็นได้กินเพราะกระใส่เส้นกินข้าวแซ่บเนาะ
เออ
ตามด้วย แดงๆเลยละครับ
เอา
โอ้โห
โอ้ยขึ้นฮอดผัก
ขอครับขอครับ
เอาจะ
สลัด
อ๋อ
เองให้อันเอากันเอา
กับกะหล่ำเด้โอ้อันนี้คือกันมาโอ้ยโอ
น้ำกันตัว้เนาะมันจังสิแม่น
อืม
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
<laughs>
ลูกหลานว่าเอากับแก้ข้าวนะ
แกเขาครับ
ข้าวเดียวของดอกเบิด
เขาเดียวกับเบิดอะ
เอาตามธรรมชาติเนาะ
เขาเดียวกับเบิดอะครับซื้อไหม
อีสานบ้านเฮากินข้าวกันกับนี้จังซี่ล่ะกินของดิบของใดยับเข้ามายับเข้ามาเห็นกันดีบ่
เป็น
มากินแซ่บๆโอ้เขามีติดเดียวเอาแบ่งกันที่ละนี่ไว้นี่ก่อน
อืม
มึงเนาะ
เอานี่หยิบนึงครับ
จักบาทกันโอ้วันนั้นเปิดผักมาให้ได้ยาย กินได้คำสองคำแบบผักมาให้ได้นะ นี่วะ รสตับหวานเนาะ โอ้ตับหวานนี่พี่น้อง ใช้เนื้อเขาอีกทำยังไง
เอาไปไว้ กลางก็ได้
จั่วๆ เบ้อพี่น้องมาแซ่บๆมาใหญ่หลวงเด้อ
เนี่ย เสียงครับ นี่ต้องแบบนี้ครับ
ผมอมลำ
ที่
ตัวเราที
เอากันดีกันยังเอาดีมาก
แบบด้วย แล้วเกิดแบบนี้ครับมันต้องไปแซ่บ นี่ เต็มชุดเลยนะครับแต่ว่าผมบ่มักหอมครับบ่เอา
งาม
นี่ครับ ใส่เลยครับนี่ครับเบิ่งได้ครับพี่น้อง
โอ้ย คักเอาสดเข้าไปโอ้โหเดี๋ยว
ครับ
ครับครับครับ
อยู่เด้อไฟอยู่เด้อ อยู่
โอ้สดตับหวานกันนะอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เป็นตาแซ่บเนี่ย
ครับครับครับลูก
เอ้ยน่าเก็บต้มที่บ่เนี่ย
อืม
กินครบทุกคนแล้วอนุญาตไปเอาผักมาให้เจ้าบ้านนะ
เด้อครับเด้อนี่เด้อ ใส่นี่เข้าไปยังคมตื้มกันครับ
โอ้ลืมผัก เป้าหลาย เอารส โอ้แซ่บ
แซ่บแซ่บครับต้มก็แซ่บ
ครับ
เสียอย่างเดียวครับผมบ่มักเผ็ดปานใดครับ
ลืมหมกพริกหน่อยไหมเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
มันสิบ่หวานบ่ครับเอาพริกหน่วยมาน่ะ
แบบพักมากินไหม
อืม
โอ้ครับครับ
อืม
เอาบ้านพี่น้องผักมาแล้ว
เออ
อืม
เอา
ผักมาแล้ว
มา
โอ้บักแตงมันก็ใหญ่พอที่หัวสักเดียงเลยเนี่ยปาดจะเครื่องกัน
<laughs> อันนี้ก็รอบสองไม้อีกแล้วครับนี่
อ๋อ ได้หลายรอบแล้วคนละเปียกก็พอละ
<laughs>
กินยาก็ใส่
เรียนครับ
เอาเปียกอีกก็ได้โอ้จะบาดก่อน สดเด้อตัวนี้สดเด้อนี่ คนละเกิดต้ม
โอ้ต้มก็แซ่บ
ผมแห้งนะ
อืม
ผลไม้บ่อ่อนบ่
บ่ครับผมบ่ถนัดผลไม้ครับ
<laughs>
ยอมครับ
อืม
นี่ครับ
อยากเกี่ยวอย่างเผ็ดไว้ให้เราดิ
ต้มมาจ้อม
นี่ครับอันนี้คืออยู่นะครับ
อืม
อืม
ผมนะครับพี่น้อง
อืมอืม
ถ้าอยากแซ่บอีหลีนี่เอาแบบนี้นะครับ
อืม
อืม อืม
เปลี่ยนกันก็ได้ดอก
อืม
ต้องเฮ็ด
นำ นำนรอ โอ้บ่ได้กินโดนแซ่บเนาะ
แซ่บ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 
อืม
อืม
อืมมันเจ๋งอันนี้มันว่าไงแหละเจ๋งต้นหอมเนาะเอาวางมา
เอาสลัดละเอียดพันเท่านั่นน่ะเห็นบ่น่ะ
อืม
อืม
เออนั่น
โอ้ยหอมเนื้อ
ไม่มีบ้านเลย
ไอ้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำมันเนี่ย
เออนี่
โอ้เนี่ย
เฮ็ดจังซี่บ่เนี่ย
โอ้
อืม
บ้านที่นอน เป็นบ้านที่นอน
อืม
โอ้บ้านที่นอนเนี่ย
เดี๋ยวมาสดเอานะอย่าไป อืม
แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
กินดากจากบาทก่อน
อืม
อืม อืม ต้มมาไงกล้วยเด้อเด้อ
ต้มมาไงบ่
ต้มมาไง
อืม
เอาขึ้นไว้ไว้อย่างไว้นะ ต้มมาไง โอ้
นี่
นี่
เอา
ตรงกลาง
เจสอนมาใส่เลย ต้องเก่งใจ หลายคนธรรมดาเป็นหมู่
กินไง
เป็น
ไม่กินครึ่งกินไง
โอ้ <coughs> นั่นบ้านตัว
เบิ่งดูพี่น้องอันพี่ควรกำลังสุก
ผลไม้
<laughs>
ทำละหน่วยรถ
เนี่ย
ต้มปลาน้อยพี่น้องนี่ คุยเอาที่เลยเนี่ย นี่เบิ้งครับ
เอา เนี่ยครับ <laughs> มันสิพร้อม
โอ้โหครับเอาเนี่ย
อาจจะว่ามันหัก
อืม
หักล้มพอตีบ่ หักก็น่า
เรื่อง
รองเท้าหลุด
โอ้มันจะยากแซ่บ
เรื่องเนี่ยผักขี้ริ้วเพี่ยคนนี้เกิดต้มเนี่ยผักขี้ริ้ว
อ้าว
โอ
รองเท้าหลุ้ดเลย หลุดไปเนี่ย
อืม
อ่าครับ
อืม อืม มันตัวบนลิ้นไหม
กินแล้วพักกันไปตัดไม้เตี้ย
อืม
กินแล้วพักกันทำงานจะว่ากันไปก็
รองเท้าหลุด
ตัดไว้บ่ อืม
ไม่ได้ตัดแล้วนะ
อืม
ตัดอยู่เรื่อย
เอารองเท้าหลุดไปไหน
อืม
เอาหลุดนี่
เอาผลไม้เอาหรือบ่
มันหน่วยหนึงเลยเนี่ย
ต้มมาหน่อยมาน้องกันนะ
โอ้แซ่บอยู่ครับ
โอ้น้องอย่างบากกัน ทั้งลาบเนื้อทั้ง จุกับต้มปลาน้อยบ้านน้องต้มปลาจ้อมเนาะโอ้พี่น้องมาครับ
มา
อืม
สมปลาน้อยครับว่ามันสมปลาจ้อมสมปลาจ้อมเป็นตัวจังไหนเนาะครับ
ๆไปไง
อืม
เอ้าทุกเอาต้นตู้ดีเลย
อันหาตัวเนี่ยตับอยู่เนี่ย
อืม
ทำยังไงสดตามเทือนมาด้วยเนาะ อืม
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวซ้อนรับมาเอ๋ เดี๋ยวซ้อนรับมาเอ๋
ครับ
อากินอยู่นี่เนี่ย
หากินเรื่องเดียว
อืมเนี่ยซ้อนรับเนี่ย นี่มันแซ่บเอ้า
ครับ
ตาก็อีกไป <laughs> อืมคนไหนก็ต้มมือหน้าใส่สีมือนี้มันมีสี
นี่ครับ
โอ้แซ่บ นำ โอ้บ่ได้กินโดนนะพี่น้องเอ้ย
เอานี่ห้องเถอะ
แซ่บ
อันนี้ครับหาอย่างเนี้ยลูก
มาเด้อพี่น้องมากินกันอันนี้เนื้อ
อันนี้
<laughs> วิ่งวนเลยว่า
เนื้อบางเดียนไหม
เอานี่ห้องเทิงครับ
แมนโอ้คักละ
อ่า
โอ้ปกเทิงครับปกเทิง
ผมถึง <laughs> ห่มผ้า
ของวิ่งวนเลยพ่อมึง
แรงแล้วครับ
อ้าวเฮ้ยน้องมาแบบนี้เนาะ
อืม
มาเด้อครับ
มาครับ
เพื่อน
กินพร้อมกัน
อืมเขา
เพื่อน
เอา กินเด้อเด้อมันกินซุ้มกัน
มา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 แม่มาเร็วๆ
ถ่ายคลิป
โอ้อบตมาพี่น้อง
พากันถ่ายคลิปมาพอดี
มาอันเขาแท้ไง
ยังพ่อให้ลุงน้อง
เขายืมกันแล้วก็เรื่องว่าไป
อบตมาพอดีพี่น้องเอาโต๊ะมา
มาต้องมานั่นถ่ายคลิป
เนี่ยน้ำมึงไป
มาตัวดอกเนื้อหน้าเขาใส่รถ
ไม่กินลาบ
โอ้ลาบก้อยซอยจุมามามายืนเอาฮะ
เนี่ย เป็นหน้าเขาพี่ดีๆ
หันหุ่นยังอ้อมหุ่น
ยืนเอาละ
ออกมาสวัสดีเพื่อนแน่นะ
มึงฟังมึงเอา
เอา ซุ้มกัน
อืม
โอ้ซอยจุ
อืม
อืม
อืม อืมอืม
อืม
มีบางทางเขาก็
อืมลูกแม่ลาบส้ม
เที่ยวเขา มาคุยกับ
เหมือนลาบส้ม
พี่แพมกัน โอ้ยยกยากแล้วเหนียวรถกระติด
เนื้อใส่
มาลุงน้อม
อืม
นุ่งเลยเลย
ยกลงมันลอยลอย
อบตก็มาซอยจุนำเด้อพี่น้องนี่เด้อ
เชื่อเดี๋ยว
ตอนดีเด่น
อ่า
อืมฮะ
โอ้ยสุดยอด
อืม กินน้ำแบบแกงอะไรเนาะ ตึงเนาะ เขาใส่ถึงเยอะนะ
แม่ในห้องเลยเหรอ
คือเอาเยอะ กินเบิดนะ โอ้แซ่บ
เย็นแล้ว
เอ้ย
เนื้อควายเนื้อควายพอมันเนื้อ
อืม มันน่าชื่อน้องมาสู้กินหรอก
เย็ด
กินบ่น้องนี่
กินครับ
อืม บอก
อืม
เอาคำยังไงครับคำยังไง
เออ
นุ่มแบบคักคัก
ลงไปเลย
อืม
เอาเนี่ยยิ่งควรน่ะ
อ๋อ เออ
จะไม่ลงไป
ก็พักกินนะ
เขาไม่ให้ลงไปเนี่ย
ได้แค่ความรู้แต่นี่มัน
นี่แม่
เดี๋ยวสิฮะ
ฮะ
ขอตัวก่อนนะครับ
ฮอตบ่
อืม
กินน้ำก่อนแป๊บนึง
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อืม
เขาให้ลง
เจ้าภาพเอาน้ำมาเนาะ ลืม
หากินเอาตัว
เท่าไหร่เนาะ
มีก้อยกับกุ้งกับ
อืม
อะไรอ่ะ
บ่ซ่ามักซั่น
อร่อย
ไปอยู่
มันคืออันนี้ซั่น
อืม
เหนื่อยนะ
เขาจะว่า
บอกอืม
อืม
อืม
ทำไมขี้แหงจัง
เออ
โอ้ ลืมน้ำ
เอาวิ่งหนีเลย
แขกรับเชิญหิวน้ำ
วันจะมากูเนี่ย
อืม
อืม
ดูอะไรอ่ะดูอะไรอ่ะ
ซุ้มกันขึ้นบ้าน
เห็ดนี่เนี่ย รู้พี่น้องเห็ดทานนี่เห็ดทานนี่เนี่ย
เป็นทาน
อืม
เคยเห็นเห็ดทานมามันสีแหล่ตัว เห็ดทานมันดำเนาะ <laughs> ของกินผู้ใหญ่ <laughs> ลองดู อืม
อืม
ได้กับก้อยเนื้อเขาก็เก่าเด้อ
อืม
ก้อยกุ้งให้พี่แซ่บพี่น้องวันนี้
อืม
ไม่ใช่เท้าไปเหรอ
แล้วเกียรติครับ
ขอมาไหม
ว่าแล้วครับเนี่ย
มันคนที่อายเนี่ยมันอยากอิ่มไปเนี่ยเขาออกมาแล้ว
<laughs>
บ่กล้าเข้ามาอยู่ยานมูจอกนะ
อืม
โอ้
เนี่ยผมยินไหมล่ะ
มีไหมอ่ะแม่ เพิ่งเอ๊ะเดี๋ยวโอ้
เอาเจ้าดีนะครับเอานี่ดีกว่าเนี่ยเจ้าดีแล้ว
แต่อันนี้ปลูกแบบ อืม
แค่กวนแล้วสิ
เนาะ ตัวจะค้ำกัน
อืม
โอ้คักคัก
เนี่ยตับมันน่ะโอ้ แม่นเอาแม่น้
เรื่องโอ
เออ
อืม
นะ
อืม
โอ้ยใส่ตับความมันยังใส่อีกฮะ
เนี่ย
เกี่ยวเนาะ
ยิ่งบน
โอ้มาใส่หลัง
<laughs>
มาให้อ่ะ
พี่หนีไปไหม
อืม
โอ้ย
หัวใจเอาไว้แล้วขันดำสิเบิ่งทางเงา
ทำแล้ว
เกี่ยวพ่อปุ๋ยกับแม่ยัง
เขาสิตัดไหมไหมคนนั้น
เมื่อตัดแล้วบ่ไม่น่ะ
ตัดมันบ่ได้เอา
มาแล้ว
พูดเหรอ
มาแล้ว
ห่างแล้ว
ตีโมเลย
ผักมันก็กรอบ
โอ้
ที่ได้เข้าสิเนื้อเอา
บ่
โอ้ย
เราก็มี
บ่
มาแก้เขาบ่
<laughs>
อืม
ไอ้วัดต้องเรียน ไอ้ต้องเรียน
เดี๋ยว ยกแก้วบากแล้ว
เห็นหน่อยพูดเกี่ยวกันเลย
มันจังค่อยพอดีไม่ล่างไว้ ยังไรมันเหลือ
มันจะได้เดียว
นี่แหละมันข้าง โอ้
อืม
เนี่ยมันอยู่เพีย
<laughs>
จัง เอ้ยมันจุดแบบเดียวกันนู้น
โอ้สองไม่เปลี่ยนเลยมันเนี่ย
เอาเบิ่งอบตกิน
ก็มึงเอาไปตัด
เว้ย
เอาให้
ครับ
เนี่ยมันจุดน้ำแก้วเนี่ย
อืม มือเนี่ยมือน้ำเครื่องคน
อืม
มันเป็นยังนัว
อบตเท่าน้าก็เนี่ยย้ำเท่านั้น
อืม
นี่เจ้ามาเจ้าละ
โอ้คักคักคัก
เอาต้นน้ำต้มในแม่เนี่ย ครับอ่ะ
<laughs>
พอเราอยู่ออกก่อนฮะเนี่ย
โกโก้กระบาดนู้นพอป่ะ
เออ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
อืมพอแล้วนี่ก็ได้
เออ
โอ้อิ่มอิ่มแซ่บ
เริ่มเผ็ดแล้ว
เออ
อืม คือมากินในเบิร์ดละบาท
เออ
เนาะเอาคำกัน
โอ้แซ่บแซ่บ
จะคำจะจบคลิป
ไปกินน้ำกัน
น้ำว่ามาให้เงินอื่นน้ำเนี่ย คนขาดฟ้าแล้วต้อง
กินตู้รถนั่น
ตู้เย็นเลย
เอาเอาต่อ
อืม
อืม
ไม่อย่างนั้นไม่อย่าง
กินข้าว อืม
มาแม่นน้ำแม่น
สวัสดีเอาเดี๋ยวมันนะ
อืม เอาตัวอย่างแล้ว
โอ้แซ่บ
เออ
ครับ เดี๋ยวน้ำมาแบน
เอายัง
น้ำ
เดี๋ยวก่อนนะมันนะ
อ่ะ
มาข้ามมาเนี่ย
แก้วมาดู
เออของต้นของกุ้ง
น้ำเกล็ด อืม
ทำไมกันเยอะ
โอ้ อิ่มแล้วพี่น้องมันนะ อ๋อ
เอาตรงเนี้ย
ไปไหน
ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ ดูถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่หลองแฟนเพจ YouTube พร้อมแล้วก็ เห็นแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ลูกหลานมากินข้าวน้ำมื้อนี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ